สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสามเฒ่ารายงานตัวครับ วันนี้เราจะคุยกันเรื่องมั่งคั่งยั่งยืนจริงหรือ
ทำไม
โดยดูจากรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์ ซึ่งจะฝากไปให้กับรัฐบาลใหม่ว่ามีนโยบายด้านไหนบ้างที่ควรจะทำ
ใหม่ ครับ
เราจะใช้พื้นฐานข้อมูลของที
ใช่ใช่ใช่
ดีไอ
ที่ไรทำ
ที่ ที ดี ไอ เขาทำไว้เนี่ยเขาแบ่งมาเป็นสองอย่างหนึ่งก็คือมั่งคั่งส่วนที่สองนี่ยั่งยืนนโยบายแรกก็คือเรื่องของการลงทุนใน
ห้าเรื่อง
อี อี ซี
อี ซี
อ่าฮะอ่าฮะ
นะฮะมันจะมั่งคั่งแค่ไหนในช่วงรัฐบาลที่ผ่านมาอันที่สองคือเรื่องของคมนาคม
ครับ ครับ
ครับ
นะครับอันที่สามคือเศรษฐกิจดิจิทัลเกษตรกรรมการ
เป็นดิจิตอล
อ่า
ศึกษานะฮะอันนี้อยู่ในส่วนของความ
ของความมั่งคั่ง
มั่งคั่ง
มั่งคั่ง
ครับ
คอร์รัปชัน
เนี่ยเรื่องความยั่งยืน
ที่ยั่งยืนแล้วยั่งยืน
อยู่ในช่วง
แล้วเริ่ม
แล้ว
ยั่งยืนยังไง
เริ่มเริ่มเรื่องความยั่งยืนครับ
เออ คอร์รัปชันยังยั่งยืนอยู่เปล่า ไม่รู้เดี๋ยวเรา
มันยั่งยืนมันรอมานานแล้ว
เดี๋ยวเราเราดูกัน
เออ เออ
สังคม
แรงงาน
แรงงานสุขภาพและสุดท้ายปลายทางในเรื่องสิ่งแวดล้อม
และ สิ่งแวดล้อมครับ
ครับ
นะครับ
ครับ
แต่ผมอยากจะเรียนอาจารย์และครับพี่พี่ดำนะครับว่าฐานข้อมูลที่ ที ดี อาร์ ไอ เขาทำไว้เนี่ยนะครับ
ครับ ครับ
เขาหยิบบางช่วงบางตอน
ครับครับ
ครับ
ของนโยบายไม่ได้หยิบมาทั้งหมดนะเนี่ยอาจจะไม่
ครับครับ
cover ในเรื่องของเกษตรทั้งภาพรวม ในเรื่องของเศรษฐกิจทั้งภาพรวมแต่เฉพาะด้านเขาเลือกเฉพาะเศรษฐกิจดิจิทัลอย่างนี้เป็นต้น
อืม อือฮึ ครับ แต่สิ่งที่สำคัญก็คือว่า
นะครับ
ท่านผู้ชม
ครับ
จะช่วยประเมินด้วยได้ครับ
ใช่เราเริ่มเรื่องของ อีซี
อีซี
ก็แล้วกันนะ
อี ซี
ครับ
ที่ที่ได้หยิบเรื่องนี้ขึ้นมาเนี่ยเนื่องจากว่าการขับเคลื่อนประเทศแน่นอนที่สุดต้องอาศัยเรื่องการลงทุน
อือฮึอือฮึ
นะฮะภาพลักษณ์ของการลงทุนที่รัฐบาลประยุทธ์ชี้เป้า
อือฮึ
เขาต้องการให้เกิดการลงทุนเรียกว่า New S Curve
ครับครับเนื่องจากว่าโลกเปลี่ยนเทคโนโลยีใหม่ของโลกมันมาเร็วมากรัฐบาลที่ผ่านมาในรัฐบาลของประยุทธ์เนี่ยนะฮะเขาก็ต้องการกระตุ้นสร้างระบบอุตสาหกรรมใหม่ขึ้นมา
กับ
ที่ที่บางคนก็เรียกว่า New S Curve เจตนาเนี่ยต้องการเอาตรงนี้เป็นแรงกระตุ้นเพื่อดึงการลงทุนหรือสร้างการลงทุนในอุตสาหกรรมแบบใหม่เพื่อมารองรับเศรษฐกิจในอนาคต
ใช่
อีกสิบหรือยี่สิบปีข้างหน้า
ที่จะการพัฒนาต่อไป
อืม
ประมาณนั้น
ไอสิ่งที่รัฐบาลประยุทธ์ได้ปรับมีอะไรบ้าง
ครับ
นะครับก็คือหนึ่งเรื่องของการพัฒนา
กำลังคน
กำลังคนนะฮะ
ระดับสูงด้วยนะระดับสูงด้วยนะ
เออคนคือคือ
ซึ่งมีทักษะสูง
ถ้าปรากฏว่ามีการอบรมไปแล้วเนี่ยนะฮะผลลัพธ์ที่ดีอะไรก็หยิบมาก็คือ เก้าจุดหก พัน
เก้าพันหกร้อยคนมานะ
เพราะใน อี ซี เนี่ยเขาตั้งเป้าว่าจะเป็นศูนย์กลางในการรักษาแพทย์แผนอนาคตว่างั้นเถอะสร้างฐานข้อมูล
ครับครับ
กลางทางด้านพันธุกรรมนะเออการถอดรหัสพันธุกรรมทั้งจีโนม
ครับ ครับ คือคือเขาบอกว่าแพทย์แม่นยำ
นะ
เออเออ
คือหมายความว่าสมมุติว่านายกเป็นหวัด นายขอก็เป็นหวัดเนี่ยนะครับนายกนายขอเนี่ยอาจจะต้องรักษาไม่เหมือนกัน แต่ว่ามันต้องขึ้นอยู่กับว่าไอ้พันธุกรรมของแต่ละคนเป็นยังไงการให้ยาเนี่ยนะหรือ
อ่าแต่ละคนไงอ่าอ่าใช่
ครับ
ว่าเนี่ยมันจะแม่นยำมากขึ้น การทำแบบนี้เนี่ยหมายความว่าในอนาคตเนี่ยนะครับต้นทุนการรักษาเนี่ยมันจะลดลง
ใช่
แล้วก็ประสิทธิภาพการรักษาก็จะดีขึ้น
ครับ
นะครับ
คือแพทย์แผนปัจจุบันที่เรารักษาอยู่นะวันนี้รักษาตามอาการ
ครับ
อากาศตา
อ่าฮะอ่าครับ
ใช่ไหมแก้ปวดก็กินยาแก้ปวดหัว
อืมอืมอืม
แต่ไม่ได้ไปรักษาที่ต้นตอ
ครับ
นะฮะ
ฮะ
ครับ
แต่รหัสพันธุกรรมเนี่ยเขาจะไปรักษาที่ต้นตอเลย
คือคือจริงๆแล้วเนี่ยแพทย์เนี่ยเขามีเจตนารักษาที่ต้นตอแหละแต่ว่ากระบวนการหาต้นตอไม่ไม่มีไง
อ่า ใช่
ยังไม่
ไม่เจอ
เออ
ยังไม่
ทีนี้การที่ไปตรวจจากพันธุกรรมเนี่ยมันจะง่ายขึ้นแล้ว
เออ
ที่สำคัญต้องเก็บรหัสพันธุกรรมไว้เกือบทั้งหมดเลยนะต้องฐาน
ข้อฐานข้อมูลไง
ใช่ใช่
ข้อมูลเข้าฐานข้อมูลนะ
ใช่ใช่ต้องทำฐานข้อมูลทีนี้อันนี้เนี่ยเป็นโครงการที่เป็นคล้ายเป็นโมเดลตัวอย่าง
โมเดล
โมเดล
ขึ้นมา
โมเดล
ใช่
แล้วผมคิดว่าอันนี้อันนี้ผมไม่มีความรู้มากแต่ว่าเข้าใจว่าคนที่ในอยู่ละแวกพื้นที่อันเดียวกันเนี่ยถ้าเขาสุ่มตัวอย่างมาแล้วเนี่ยรหัสพันธุกรรมมันก็จะใกล้เคียงกันก็จะรู้ว่าคนตรงนี้เนี่ยรหัสพันธุกรรมแบบนี้
ครับ
คนตรงนี้แบบนั้นไม่จำเป็นจะต้องไปเอารหัสพันธุกรรมของทุกคนมา
ทุกคน
ใช่ใช่ซึ่งเขาต้องการให้
อ่า
อี ซี นี่เป็นโมเดล
ครับ
นะฮะเป็นต้นแบบในการรักษาต่อไปในอนาคตซึ่งจะสามารถดึงนักลงทุนทางด้านการแพทย์เหล่านี้เข้ามาได้อีกเยอะ
อืมอืม ครับ
แต่
เพราะ
ครับ
สัตว์
ถ้าทำตรงนี้สำเร็จมันก็สามารถขยายกระจายไปเรื่อยได้
ใช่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 
ทุกได้หมดเลย
เรื่อยๆนะครับได้หมด
ได้หมดเลย
นะครับได้
ได้หมด
นะครับ
หมดเลย
แต่ประเด็นที่ทีไรเขาหยิบมาว่าเดิมทีเนี่ยการถอดรหัสพันธุกรรมจีโนมเนี่ยในพื้นที่เขาตั้งเป้าไว้ประมาณ ห้าหมื่นคนแต่ทำได้แค่ประมาณเท่าไหร่นะ
ห้าหมื่น หมื่นหนึ่งหมื่นหมื่นคน
หมื่นกว่าคน
ถึงเดือนมีนาหก
ใช่ใช่แค่หมื่นกว่าคน
ได้หมื่นกว่าคนหมื่นกว่าตัวอย่าง
ก็ก็ทำไปได้ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
ส่วนสมรรถนะในด้านการดึงนักลงทุนยอดรวมอยู่ที่ แปดจุดเจ็ด แสนล้านก็คลิดเป็นเท่าไหร่นะ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
สิบห้าเปอร์เซ็นต์ของการลงทุนที่รับการส่งเสริมทั้งหมดของ
นะฮะ จาก
ของ บีโอไอ
บี โอไอ
บี โอ ไอ ไอโครงสร้างพื้นฐานอื่นยังไม่คืบหน้ารถไฟฟ้าความเร็วสูงเชื่อมสามสนามบินเราฟังมานานนะ
อืม ครับ
โอ้จะเกิดจะเกิดจะเกิด จนเนี่ยมาดูตัวเลข ที ไอ ก็บอกว่ามันจะสำเร็จปี เจ็ดหนึ่ง
เจ็ดหนึ่ง
ทั้งๆที่เริ่มต้นตั้งแต่ปี
ครับ
หกสอง
ครับ
นะฮะสนามบินอุตภเปาเองเฟสแรกน่าจะเสร็จภายในปี หกเจ็ด แต่ตอนนี้ถูกเลื่อนออกไป
ครับเป็นเจ็ดศูนย์
นะฮะ ท่าเรืออีกสองท่าเรือคือท่าเรือแหลมฉบังเฟสที่สามระยะที่สามเนี่ยก็ล่าช้าออกไป
ครับ
แต่ปรากฏว่าท่าเรือที่เสร็จก่อนเนี่ยนะฮะเริ่มต้นเขาทีหลังมาบตาพุธ
อืม ครับ อันนี้ท่าเรือพิเศษ
พิเศษ
<laughs>
ในส่วนสุดท้ายในเรื่องของการลงทุนที่เป็น New S Curve นะฮะ
ครับ
ครับ
ทาง ที ดี ไอ เขารวบรวมไว้ตั้งแต่ปี หกสอง ถึงปี หกห้า เนี่ยปรากฏว่าทั้งในและนอกเขต อี อี ซี เนี่ยนะฮะที่มาลงทุนใน
ครับ
New S Curve นะ
ครับ
หนึ่งจุดสอง ล้านล้านปรากฏว่าที่เป็น
ครับ
New S Curve จริงๆมันไม่เท่าไหร่ที่เหลือ
นิดเดียว
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ กลายเป็นอุตสาหกรรมเดิมอุตสาหกรรมเก่า
อันเดิม เดิม ครับโครงการเนี่ยตอนคิดเนี่ยไม่แน่ใจว่าเขาคิดบน supply chain ของโลกอันเดิมหรือเปล่า
ใช่เพราะตอน
อืม
นะครับ
นั้นกำลังโตประเทศไทยก็มีเปอร์เซ็นต์การโตสูงอ่าใช่
ถูกไหมครับ เออมันเรื่อง globalization ยังยังยังแข็งแรงอยู่
ใช่
อืม
แต่พอเกิดโควิดขึ้นมาเนี่ยนะครับ
อืม
ตอนนี้เนี่ยผมเข้าใจว่า supply chain ของโลกมันเปลี่ยนแล้วนะครับมันมันไม่เหมือนเดิมแล้ว
อืม
ประเด็นมันก็คือว่าที่เขาบอกว่าต้องฝากรัฐบาลใหม่คิดเนี่ยผมว่านี่ประเด็นแบบนี้แหละ
ใช่
ว่าเฮ้ย in case ว่าสมมติฐานมันเปลี่ยนเพราะว่า supply chain โลกเปลี่ยนแล้วเนี่ย อี ซี เนี่ยพัฒนาต่อไปบน supply chain ใหม่จะทำยังไง
นี่ไงทีไอก็เสนอว่าเนี่ยนะฮะทบทวนอุตสาหกรรมเป้าหมายให้สอดคล้องกับการเปลี่ยนแปลงนะฮะของโลกอย่างที่อาจารย์ว่านะ
ครับ อ่า ครับ ครับ ครับ
อืม
อ่า
ฮะกำหนดยุทธศาสตร์ขึ้นมาใหม่เหมาะสมกับการเปลี่ยนแปลงของโลกของเดิมก็คือยกระดับพัฒนากำลังคนทักษะสูงก็ยังคงทำอยู่
ครับ ครับ
นะฮะทำต่อเนื่องไปส่วนที่สามที่พูดถึงเมื่อเอ่ยเรื่องของสิ่งแวดล้อม
แวดล้อมอ่า
นะครับ
อัน
ครับ
เพราะว่า
นี้อันนี้อันนี้ก็ต้องทำแหละต้องดูครับมันหนีไม่
ต้องทำอยู่แล้วมันต้องทำอยู่แล้ว
เพราะเป็นเทรนด์โลกอยู่แล้ว
พ้นหรอก
ใช่แต่สิ่งหนึ่งที่ที่ผมผมมองว่ามันมันน่าจะสำคัญนะ
ครับ ครับ
โอเคโลกเปลี่ยน
อืม
แต่กฎระเบียบต่างๆของเราต้องเปลี่ยนด้วยอันนี้ต้องแก้
อันนี้
แน่นอน
อันนี้ของเราเนี่ยมันแข็งแรงยั่งยืนมากนะกฎระเบียบของเราบางบางอันไปดูตั้งแต่พศสองสี่อะไรเนี่ยยังยังอยู่ยังแข็งแรงมาก
ก็นี่ไง
เพราะฉะนั้นเนี่ย
มั่นคงและยั่งยืนครับ
ครับ
แต่ว่าที่ผ่านมาเนี่ยทาง อี ซี เขาก็แก้ไขไปได้
ครับ
พอสมควรนะ
อือ
เยอะพอสมควรเท่าที่ผมติดตามใน
เขามีองค์กรพิเศษที่จะคอยดูแลเรื่องพวกนี้เพื่อให้
ใช่ใช่ใช่เออเพราะว่า
ตัดตอนขั้นตอนพวกนี้ให้ลดน้อยลง
คือคือเขาแก้ไขแต่มันแก้ไขในการจัดการทำงานในพื้นที่ตรงนี้ไง
อ่าใช่
แต่ว่าพอเอาเข้าจริงแล้วเนี่ยกระบวนการในในเขตพื้นที่เนี่ยมันยังมาเกี่ยวพันกับนอกพื้นที่ด้วยนะ
ครับครับ
พอมาติดนอกพื้นที่นี่ก็เจ๊งตามเดิมอีกแหละ
ทีนี้มาดูในหัวข้อที่สอง
ครับ
นะฮะเรื่องของโครงสร้างพื้นฐาน ที ดี อาร์ ไอ เขาก็หยิบมาเฉพาะในเรื่องของรถไฟฟ้าในกรุงเทพมหานครและ
ปริมณฑล
ปริมณฑลนะครับ
ปริมณฑล
มันก็มีโครงการพื้นฐานอื่นๆที่ยังไม่เสร็จนะครับนี่รถไฟรางคู่
ใช่ อ่า
นะครับก็ยังไม่เสร็จก็มีเป็นช่วงๆครับ
นะฮะ บางกระเบาจีระ
นะก็พยายามช่วงนี้ก็
อ่าไอ้ที่โคราชนี่นี่ที่อาจารย์พูดเมื่อ
ไม่ใช่ไอ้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 นี่รางคู่แต่
เออ
รางคู่
เรื่องความเร็วสูง
อ๋อความเร็วสูง
ความเร็วสูง
ครับ
โอเค
ความเร็วสูง
ทีรางคู่ก็ก็โอเคที่ก้าวหน้าที่ไปได้มากที่สุดก็คือเนี่ยกระเบาเนี่ย
นะฮะ กับ
บางกระเบากีระ
อืมอืมอืม
ไปทางโคราชทางเนี้ยนะครับ
เนี่ยสายสีส้มก็คาราคาซังรอรัฐบาลใหม่มานะฮะรถไฟ
ไอ้นี่ก็แปลกเพราะว่ามันเป็นปัญหาเรื่องการประมูลนะ
ไม่รู้เหมือนกัน
แล้วไม่รู้มันแก้ปัญหากันไม่ได้เพราะอะไร
มันเรื่องการเมืองไง
ครับ
แล้วก็ไอ้โครงสร้างขนส่งมวลชนระดับภูมิภาค
ครับ
นะครับไอ้นี่เราก็ชื่นชมขอนแก่นกันนะเขาคิดเองทำเองโน่นนี่นั่นแต่พอดูในผลวิเคราะห์ของ ที ดี ไอ บอกว่าเออมันเป็นเรื่องของงบประมาณการสนับสนุนจากภาครัฐด้วยอะไรเนี่ยผมก็ไม่เข้าใจว่า process มันเป็นยังไง
ซึ่งยังไม่เกิดขึ้น
คือคือจริงๆแล้วเนี่ยนะครับเมืองใหญ่ทั่วประเทศมันมีหลายเมืองนะ
กับ
เช่นเชียงใหม่ขอนแก่นพัทยงพัทยาอะไรเนี่ย
กับ ภูเก็ต
ภูเก็ตเนี่ยเขาก็ต้องการไอไอไอ
ระบบพวกนี้มา
ระบบเอ่อระบบการขนส่งมวลชนแบบที่คล่องตัวเนี่ยมากๆทั่วโลกก็คิดอย่างนี้
เออ กับเขาก็เสนอนะครับว่าต้องเร่งรัดเนี่ยนะเรื่องของไอ้โครงสร้างพื้นฐานนะฮะรถไฟทาง
ครับ
ทางคู่
คู่เนี่ยให้เสร็จโดยเร็ว
อือฮึอือฮึครับ
นะครับ นะที่ทำไว้แล้วก็คือต่อเนื่องจากรัฐบาลประยุทธ์สองว่างั้นเองแก้ไขกฎระเบียบที่เป็นอุปสรรคก็คงจะเอาฐานจาก
ครับครับ อ่า
สายสีส้ม <laughs> มาคิดต่อยอดอะไรประมาณนี้นะครับคือ
ฮะ ครับอาจารย์
เราก็ฝากรัฐบาลใหม่ให้พิจารณาเรื่องพวกนี้เ
ครับ ครับ
ครับ
พราะเรื่องพวกนี้มันจะเป็นความสำเร็จการเติบโตทางเศรษฐกิจทางอะไรพวกนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ให้ประชาชนช่วยประเมินด้วย
ครับ
แล้วว่าอันไหนคืออะไรอันไหนควรทำอันไหนเป็นยังไงนะครับวัน
ครับ
ครับ
นี้ก็ลาครับ
ครับ
ดีครับ